ขบวนนำเที่ยวนะครับ เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ กรุงเทพ สวนสนประดิพัทธ์นะครับ เคลื่อนขบวนออกจาก ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ หลังจากที่หลีกรอ ขบวน รถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับ ผ่านไปนะครับที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ นี่นะขบวนนำเที่ยว เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ วันนี้เป็นดีเซลรางนะครับสำหรับขบวน เก้าหนึ่งหนึ่ง พ่วงปรับอากาศชั้นสองมาด้วยนะครับหนึ่งคันนะครับสำหรับขบวนนำเที่ยว เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ กำลังลอดสะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับกับขบวนนำเที่ยว เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับกรุงเทพสวนสนประดิพัทธ์นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ